제 일입니다. 제가 처리합니다.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WUT246 นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำหนังน่าดูทั้ง 5 เรื่องว่าจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้าง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
It's a tough job, what we do. You're just part of the weapon. But I pull the trigger.
อันดับที่1 สไนเปอร์ 7 โดยหนังได้เล่าถึงเรื่องราวของเจ้าพ่อค้ายาโคลัมเบียอย่างโมราเลส โดยโมราเลสนั้นมีมือสไนเปอร์ที่มีความสามารถสูงในการฆ่าศัตรูที่ขวางทางของเขา โมราเลสเติบโตขึ้นและได้รับควบคุมการเส้นทางการลักลอบขนอาวุธเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกามากขึ้น ทำให้สหรัฐตกใจกับภัยคุกคามนี้เป็นอย่างมาก จึงได้ส่งคนเฝ้าติดตามและนักแม่นปืนหน่วยซิลไปยังโคลัมเบีย ภารกิจของพวกเขาคือการนำตัวโมราเลสกลับไปยังสหรัฐและสังหารมือปืนนี้ให้จงได้
This bullet is a game changer.
We started this and we'll finish it.
It's gonna be a wipeout. We'll never see it coming.
You're not just an analyst anymore. You're operational now.
อันดับที่ 2 แจ็คไลอันสายลับไร้เงา หลังจากที่หน่วยรบพิเศษของแจ็คถูกเปิดโปงความลับในการบุกโจมตีศัตรูจนเครื่องบินตก แต่เขากลับรอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์ทำให้เขาได้เข้าไปอยู่ในสายลับของ CIA เพื่อเปิดโปงคดีฉ้อโกงตลาดหุ้นของธุรกิจมาเฟียรัสเซีย ซึ่งเขาจะต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และความพยายามในการเปิดโปงกลอุบาย ในการซ่อนเงินของมาเฟียรัสเซีย และหนีเอาตัวรอดจากความช่วยเหลือของ CIA
If you find the truth, will you believe it?
우린 늑대의 탈을 쓴 인간이 아니라.
อันดับที่ 3 กองพลหมาป่าพันปีศาจโดยหนังได้เล่าถึงสงครามในคาบสมุทรเกาหลี ที่เกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องพรมแดนกับจีน ทางรอดเดียวคือเกาหลีต้องแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นรัฐบาลเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ จึงได้จับมือกันเพื่อต่อสู้กับกลุ่มหัวรุนแรง ที่กำลังพัฒนาเป็นกลุ่มติดอาวุธเพื่อก่อความไม่สงบ
Yes, a twister in This is just massive.
อันดับที่ 4 วิกฤตวันสิ้นโลกโดยหนังได้เล่าถึงโลกที่ประสบปัญหาเรือนกระจก อันนำมาซึ่งมหาภัยพิบัติต่างๆ ส่งผลทำให้โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเรื่องราว ได้เล็งหาทางป้องกันหายนะ และในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็พยายามช่วยเหลือลูกชายของเขา ที่ติดอยู่ในนิวยอร์กเมืองที่อยู่ในใจกลางการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคน้ำแข็งของโลก
Did you sleep?
No. I'll sleep at the hotel.
Welcome to Berlin.
อันดับที่ 5 คนนิรนามเดือดระอุ โดยหนังได้เล่าถึงมาตินที่เดินทางไปประชุมทางการแพทย์ที่เมืองเบอร์ลินพร้อมภรรยา แต่กลับเกิดอุบัติเหตุขึ้น หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาเขากลับพบว่าภรรยาจำเขาไม่ได้ และมีชายแปลกหน้ามาสวมรอยเป็นตัวเขาเอง เมื่อเขาสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้น คนที่เคยช่วยเหลือชีวิตเขา และรู้การมีตัวตนที่มีอยู่ของเขา ก็เริ่มถูกปิดปากไปทีละคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ
It's not safe for you. There are people watching.
They have passports, credit cards, family photos.
You really don't remember anything.
Get your hands off me!
คลิปจบแล้ว ไปดูคลิปอื่นไป อ้อกำลังจะสับตะไคร้สั่นกระดิ่งและ pushing แชร์อยู่สินะ แล้วก็ช่วยอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย เป็นกำลังใจไง หรือใครจะพิมพ์เม้นแรกเม้นสองเม้นสามก็ได้ไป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 